โอเคทุกคน วันนี้เรากลับมากับ Yet Another Zombie กันอีกเช่นเคยนะ แบบ Defender นะ อ่า อย่างที่ผมบอก คราวนี้ผมจะต้องทำให้ได้แล้วภายในคลิปนี้ ผมจะสร้างทั้งโลกใบนี้ให้เต็มไปด้วย บังเกอร์ให้ได้ ถ้าเกิดเราทำได้เราจะรู้สึกดีมาก แล้วก็ตอนนี้ช่อง ช่องเรานี่แทบจะกลายเป็นไอ้นี่ไปแล้วนะ Gunpowder Together ไปแล้ว แทบจะไม่มีเกมเล่นคนเดียวลงเลย บ้าบอ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่มีใช่ไหม โอเค แล้วก็มากับน้องผมเหมือนเดิม น้องดนนะ สวัสดีหน่อยสิ
สวัสดีครับ มาโคตรก็เข้าเกมละ
โหมด Defense เหมือนเดิมเราเลือกตัวด็อกเตอร์เหมือนเดิม เป็นโอลี่เหมือนเดิม อาจจะ เอ้ย โอ้โห เซลล์หมดเลย โอ้โห โอ้โห electric ก็เซลล์
อะไรเนี่ยเอเล็ก sniper ก็เซลโอ้โห
ไป ซื้อเลย
ก็รู้แล้วเราแพ้เพราะเราไม่มีอะไรไม่มี เราไม่มีฟรีกัน
เรามีตังค์ไม่พอ
เราไม่มีฟรีกันนะครับ
ก็จริง เราไม่มีฟีดกัน
ถ้ามีฟรีกันคู่กับ Blaster นะชิว
ก็อาจจะ
ครั้งหน้าก็ลองนะฟรีกันคู่กับ Blaster
สำหรับอ้วอ้วยังให้ meta sniper อยู่ เพราะว่า sniper มันถูกด้วย
ก็ใช่
เออ ชีด chainsaw ไม่ลดราคา
เอาเชด
ซื้อไปเถอะ
แต่ก็ยังไหวอ่ะอ่ะแต่พอพูดว่ายังไหวอยู่แล้วก็ก็ซื้อมาซะแล้ว นี่เขาปาดคอมาแล้วเหรอโคตรโหด
ใช่แค่ปาดผ่านก็ตาย
ยิงไม่ผ่านตายนะตาแรกๆอ่ะ
โดนว่าใช้โปรอ่ะ เคยเห็นโปร Valorant ป่ะ
อะไร <laughs>
<laughs>
เอาไปเฮลิคอปเตอร์เลยเหรอ
เออ โปร Valorant เฮลิคอปเตอร์
คือเรา <laughs>
โปร Valorant
โคตรปั่นเลยว่ะ
หมุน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 ว่ะ เอาเรื่อง
เออ
ไปไม่มีอะไรลดเลยของอ้ว
อืมโอเคกัน reload speed
ของดนก็ไม่มีอะไรลดเลย โอ้จบละ
เอา reload speed มาด้วยว่ะไม่หาเรานี่เลย
สิ่งเดียวที่ลดคือเลเซอร์
ไม่ใช่หรอว่ากระจอกจัดอ่ะ
เออ โปร Valorant อยู่วะ
โอ้ว่าแล้ว
เราโปร Valorant ยืนกันหันหลังชนกันสองคนเมื่อไหร่ดน แค่นี้เราก็เก็บเลือดไม่โดนเหรอว่าถามจริง เฮ้ย แผนการนี้ใช้ได้อยู่นะ
ไอ้ละโปเกินนะครับ
ดูซื่อบื้อ แต่ก็ดูโอเคอยู่ เฮ้ย Advanced Turret รถซื้อสองอันก่อนเลยเปล่า
อะไรนะไอ้มาให้เลยเหรอ
ใช่
ไอ้ barter ล้นนะเว้ย
เฮ้ยมันดีนะแต่โอ้ว่า
อื ม
Advanced Turret ลดยากกว่า
ทำให้ต้องคิดเลยอะดิทำให้ต้องคิดเลยอะดิ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มี Advanced Turret เลยอ่ะเราจะซื้อ sniper ไม่ได้ด้วยนะแบบจำนวนเยอะๆอ่ะ
อ๋อเออว่ะ อ่าเอามาสองกระบอกไอ้สองสองสองป้อม
โอเคตามหมดละแล้วก็ไม่มีที่วางด้วย
เราจะไปหลุนๆเหมือนเดิมปะ
อะไรนะ
อยู่อยู่นี้ปะอยู่อยู่ตรงนี้ปะอยู่ตรงนี้ปะ
แล้วก็หมุนๆตรงนี้เหรอ
เออ
ได้ดิได้ดิ มันจะไม่ดีตรงที่มันตอนเวลาหันหน้ามาด้านนี้มันไม่ฟันใครเลย
เออโอ้อยู่แค่นี้อะ อ๋อมันก็ยากอยู่ดีอะแต่ว่าโอ้โอ้ไปหมุนหมุนอยู่ข้างนอกอะ
หวังว่าลือจะรอดนะดน
ชิวไหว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 ชิวเลือดห้าสิบอะ ไหวชิวไหวแล้วไหวชิวไหวชิว
เอาเงินมาแต่พวกตัวเล็กๆ พวกยังคงอัพ pick up อยู่แล้วเดี๋ยวค่อยไปอัพ reload ทีหลัง
เออ โอ้ยคงอัพเลือดให้เป็นร้อยหนึ่งก่อนโอเค
มีอะไรลดบ้าง
ไม่ลดเลือดสองตัว
sniper ไม่ลด
กริบเลยก็เป็นเทสลา
ถ้าอย่างนั้นเราก็ ไม่ไม่สนใจเทสลาเท่าไหร่
อ๋อไม่มีเงินเดี๋ยวแล้ว ซื้ออะไรนะ
อะไรนะ
อ๋อบูบูเด้
<laughs> ออมออมเงินไง ออมเงินตั้งแต่เนิ่นๆ
บูเด้
คือเวลาหลักโอ้คิดว่านะคอนเทนต์เนี้ยเราต้องทำจบก่อนให้เราจะได้ high score เลยด้วยซ้ำเว้ย ตัวแบบมันต้องจบก่อนเราอะน่ะ โอ้คิดว่าน่าจะน่าจะแบบเป็นแบบนั้นเลยดีกว่า
โหแต่อันนี้โอ้พูดจริงเลยนะลองคิดดูอะใช้ wooden ในเราหลังๆจะหาแค่ไหนแบบ นี่ขนาดแบบที่เราใช้เป็นไอ electric ยังแบบเป็นน้ำอ่ะ
อ่ายังแตกแบบบรุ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 เอ้ยซื้อไปเลยเปล่าสองอัน
เฮ้ย sniper ลดราคา sniper ลดราคา sniper ลดราคา สามเอ้ยซื้อได้สามไปเลย
เอ้ยซื้อได้สามซื้อสามแล้วเปล่า
นี่อ่ะเอาซื้ออะไรอันหนึ่งอะ
เอ้าโอ้ก็ซื้อไม่ได้เหมือนกันอ๋อแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมันต้องใช้วิธีนี้ใช่ป่ะแบบ
วางก่อนนะ
เออวางก่อนแล้วก็
เมาส์
แล้วก็ซื้ออ่าแล้วก็ปิดลงไปแล้วก็ซื้อใหม่อ่า
อ่ะได้ละอ่ะ
เสร็จปุ๊บก็รีมูฟไอ auto turret ออก อ่า
อ่า
อ่า sniper เราก็จะเป็นสามอันโอเค
เหลี่ยมเตอะ ดีมาก เอ้ยแต่เมื่อกี้นี่อ้วกเกือบตายนะเลยเขา
ไป ก็ใช้ sniper ดิ
ไม่มีกระสุนด้วยดิ
ไม่เป็นไรเออว่ะไม่เป็นไรโดนมันมีสามอันน่ะ หมายถึงว่าเลือกยิงเสร็จปุ๊บมันหมดเลือกก็น่าจะยังเปลี่ยนอันได้อีกรอบสองรอบก่อนที่กระสุนมันจะหมดทุกอย่าง
อืมไม่มีกระสุนติดมาหรือเปล่าแบบเราอะ
มันมีกระสุนให้ในแม็กหนึ่งอัน เห็นปะยิงหน้ายู่เลย
เฮ้ยนัดละตัวเลยเหรอ
อะไรนะ
เมื่อกี้นัดละตัว
เออไม่ใช่นัดละตัวเว้ยเพราะมันยิงทะลุด้วยจริงๆถ้าเกิดยิงเป็นหมูก็ตายเป็นหมู
What the fuck
มันคือปืนที่ดีมากๆมาก
เอ้ยเขามีลดราคายังโอจะเลือกได้ว่าโอจะซื้ออะไรเออจะอัพอะไร
ๆไม่มีอะไรลดเลย
งั้นอาจจะต้องอัพเลือดป่าวะ
ไม่รู้ว่าอัพเลือดมาก่อนโอ้เดี๋ยวระเบิด อัพเลือดเอาไว้ห้าสิบ
โอเคว่าอัพเลือดละ ดีมากโอก็อัพเลือดละ เอาไว้ร้อยห้าสิบ
อ่าไม่มีอะไรเลยไปเลยไหม ฝั่งดนก็ด้วยนะที่ไม่มีอะไรเลย
ใช่โอรู้แล้วโอโอเห็นแล้วแต่ว่ามันคิดอยู่ว่า รู้เด็ด
วูดเดอร์ไม่ลดราคาไงเราลดราคาซื้อทีเดียว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ก็คือแบบลดราคาทีนึงซื้อนิดซื้อหน่อยก็ซื้ออ่ะ
จริง ไปงั้น let's go
มีสลึงพึงมันจบให้ครบบาท
อยากได้ค่ะสิ่งของต้องประสงค์
เฮ้ยเล่นห้องต่อด้วยเนี่ย
เฮ้ยน้อยบางน้อยค่อยบรรจงไง
เฮ้ยใช่เหรอ
เออใครจะร้องก็ได้วะเขาใช่
เฮ้ยบ้า
ร้องให้จบเลย เฮ้ย ธรรมดาเลย อือ แดนแดนให้หมดเนี่ยแดนให้หมด
ผมไม่เคยนี่เลยเนี่ย เฮ้ยโล่ที่อยู่ตรงนั้นฉันต้องการโล่นั่นอืมเรียบร้อย ปั่นขามันอืมปั่นให้ขามันเบี้ยว
sniper มันเก่งจัดอะ
ไม่มีเลยแบบไม่ลดไม่ลดอะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าได้ใช้เอ้ยกระสุนลดราคาด้วย sniper โอเคโอเคโอเค
ไปซื้อ ศูนย์ก่อนไป
ไม่เอาซื้อปืนนะครับ
เพราะว่าตอน เอออ้วเกือบจะซื้อปืนอีกแล้วใช่เกือบเกือบละเอาสักสามร้อยนัด
แบบสองแล้ว โอ้ยสาวเลยเหรอ เราบ้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ชิวๆป่ะ
โอเค
อะไรตอนลดราคาก็ซื้อๆไปก่อนกรอบเลย มือใครยาวสาวได้สาวเอา
ไอ้ฟีการลดราคาเขา
อะไรนะ
ฟีการลดราคา
เลอะเทอะเราไม่ได้ไปเล่นถึงตอนใช้ฟิตกันหรอก ถ้าเราเล่นไปถึงตอนได้ใช้ฟิตกันเราน่าจะแพ้ละ
จริงต้องใช้ sniper ยิง
นี่พูดแบบจริงๆเลย
อืมแล้วเดียวตายเลย โคตรเถื่อนอ่ะ คือบ้าแล้วเนี่ย โหโชคดีที่แบบเล่นวาโลเมอร์เนี่ยเราก็เลยยิงคนหาย
โอ้ตายโอ้ตาย
เอาไงเขาโอ้โคตรบางเลย
โดนโดน
บาง
มีมีเลือดมีโล่โดนเก็บโล่เก็บเลือดเก็บเงินด้วยเออ นั่นแหละที่ว่าจะบอกให้เลือกเก็บ
เอามาเก็บไม่โดนโอ้โห pick up เลนความจัด
มีอัพเลสอย่างน้อยต้องอัพไว้แบบประมาณห้าสิบอะไรเงี้ย
เออ
ไม่งั้นคือระยะซื่อบื้อมาก เฮ้ยไอเล็กขีดนี่คือไม่ลดอีกเลยลดได้ตาหนึ่งแล้วก็คือไม่ลดอีกแล้วอ่ะ
มาบอกว่าแทคุ้มแล้วไม่มี
แต่เราก็ต้องขยายบ้านแล้วล่ะ
แต่ว่า sniper กับกระสุนลดราคานั่นไง
ไม่งั้นเราจะโดนเอื้อมแขนมาตีตายเหมือนอ้วเมื่อกี้ด้วย คืออย่างน้อยบ้านเราต้องอัปเกรดเป็นหน้าตาเงี้ย
โอเคแล้วก็มี turret ตรงกลาง
นี่คือนี่คือบ้านขั้นสองทุกคนบ้านขั้นสองของเรา บ้านเลเวลสองแล้วเราก็มี
turret ป่ะ
auto ใช่ได้อันหนึ่งแล้วก็ติดตั้ง sniper ลงไปป่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวว่าถือกระบอกเอง
เฮ้ย sniper ลดราคาด้วยใช่ไหมซื้อเลยไหมล่ะสักอัน
ใช่ ว่าบอกแล้ว ก็ซื้อได้กระสุนกันลดราคาเนี่ย
มันซื้อไม่ได้ตรงอ๋อโอเค
เออมีอันไม่ใช่เหรอ เออ <laughs> โคตรเหลี่ยมอ่ะ
โอเคแล้วก็ remove ออก ก็ได้วะใช้วิธีนี้ก็ได้วะ แล้วก็ศูนย์ลดราคามานะลืมฟัง ลดด้วย โอเคไป มา one shot one kill
เฮ้ยเตอร์
ตอนว่าเล่นกินหนึ่งเล่นโอเวอร์วอตเลยหนึ่ง mag กับหนึ่ง kill
โอ้เกินได้บางทีอ่ะ
sniper อะไรเนี่ยเลอะเทอะยิงยากกิบเป๋ง
ก็เล่นโอเวอร์แบบ
ไม่ยิงไม่ได้ยากเว้ยปืนอ่ะยิงง่ายยิงตรงเป็นเส้นเลยแต่ว่าฝั่งฝั่งประตูอ่ะ
ยิง แรงเร็วแบบเป็นปีศาจ
กระโดดเป็นลิงเป็นข้างเลย
<laughs> ความเร็วมันเรื่องของปีศาจ
ไม่ได้มีความง่ายในการยิงในนั้นเลย
โอ้บอกได้แค่นั้นแหละ
ไม่มีเลยแม้แต่เสี้ยวเดียว
ตายเลย
บ้า นี่โอ้คิดได้แบบประหยัดยิ่งกว่า
เอ้า
เฮ้ย เมตาบ้าน สองจุดห้า บ้านขั้น
ของจริงเลยเนี่ย
บ้านขั้น สองจุดห้า
ไม่มาคือหนึ่งจุดห้าครับมาคือหนึ่งจุดห้า
เออมันคือหนึ่งจุดห้า เนี่ยแค่นี้ก็ได้นี่ <laughs> เออเว้ยแต่ว่าตอนนี้ไอ้นี่ลดราคาใน
เอ๊
electric อ่ะอ้วนทักไปอย่างนั้นอ่ะจริงๆแล้วเราจะขยายบ้าน
เอ้า อ้าววางผิด
อืมโอเคไป
แต่
ไม่มีอะไรให้เสีย
เราก็ถือทนายด้วย ทนายเออเรามีฐานฐานมันด้วยเขา
ใช่
ก็ยืนตรงนี้แล้วกัน
มีฐานสามเก็บเงินหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยฐานยิงนะให้หน่อยดิฐาน
เอาดูแล้วเอายิงอยู่ตายละ มันนัดละตัวเลยไอ้แวมไพร์ก็นัดละตัวมึงรู้ปะ
ใช่เหรอแรงขนาดนั้นเลย
เออ ไอ้ไซคิวบัสก็ลดละไซคิวบัสก็อะไรล่ะเซเวรัส
เซเวรัสสเนป
ยิงมาชื่อแล้วชื่อจริงอะ เซเบรัสอ้าวถูกแล้วนี่ ไปจาก
อืมซื้อเพิ่มอีกสักหน่อยไหมอ่ะเอ้ย wooden รถ เอา
ไม่รู้ว่าซื้อกระสุนทนาย
เองมืออยู่ อันนึงนะ
เออ
ด้วยความแบบนี้เราก็สมควรที่จะเอาชัวร์ <laughs> เพราะว่าแค่บ้านแค่ชั้นเดียวอ่ะ
แหลมใหม่เลย
เผื่อแตกสักหน่อยนะ
ในเวลาแห่งแลนด์ไม้แล้ววะ
เออเบียบเข้ามาตุ้มตุ้มเนี่ยตายแน่นอน
มันไม่น่าได้เข้านะเอาจริง
เออจริง
รอยิงแค่ตัวใหญ่
แค่สองโปงแรกที่ได้ยินเสียงปืนลั่นออกไปก็คือมีซอมบี้ตายแล้วสองตัวแน่ๆ
ง่ายๆครับเลยเนี่ยแต่เห็นละ คือเขายิงตัวใหญ่ให้ก็จบแล้วอ่ะ
ว้าพลังแห่งโลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ดอกเป็นกองเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเคสวยๆเลยใช่ยิงตัวใหญ่ก็จบแล้ว
เอ อ นี่อันเดียวเอง ก็ไม่ชิวหาเลย
เออสบายโอ้โหแถมไม่ลดราคาด้วยลดราคาเรื่อยๆเลยหมายถึงไอเนี่ยไอ electric เนี่ย
วูเดนอ๋อ
นี่เราอัปเกรดบ้านได้เลยเนี่ย
เอา
easy
เฉยเลย
โอ้สบาย
อ๋อไม่
สบายได้ยังไงวะ
ไม่แล้วค่อยยิงตัวใหญ่ให้เพราะว่าเนี่ยเป็นความคิดที่ดี
ไหวซิลไหวซิล
คือให้ว่าเป็นคนยิงตัวใหญ่เพราะว่าไอ้ข้างในมันจะมันยิงเรื่อยๆ ให้ว่าเป็นคนเลือกเป้าหมายเอง
รอผ่านไปสักแป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเก็บไอ้ดูด เนี่ยของ drop ละเก็บดูด วิเกือบตายอย่างเจ็บ เก็บดูด
ไม่แม่งก๊อตจัดอะ
วิ่งเก็บ ข้างบข้างบนมาเป็นวงเกาหลีเลย โดมังชิงกิ โอเค easy โอ้โห กลับมาดู wooden เพิ่มเลย
<laughs> บ้านะ
เนี่ยแค่นี้เราก็มีสี่ร้อยนัดแล้วเออเอ้ยสี่ร้อย
เหลือสองหมื่นนะ
wooden แล้ว
เอ้ยพอพอเขา
อ๋ออ๋อโอเค พอฟังมันบอกว่าเหลือให้สักสองพันมาละโอ้ก็เลยพออะไรวะอ๋อ
สองหมื่นสองหมื่น
ไม่พอพอพอเรื่อยนะพอใจเย็นๆแล้วค่อยๆคิดอีกทีหนึ่ง <laughs> ก็รู้สึกได้ว่ามันมันต้องไม่ใช่สองพันหรือเปล่า
พันเองเหรอ ราคาสองพันนี่มันจะเกินไปหรือเปล่าเขา
เออว่ะ ตัวอะไรก็ยิงทีเดียวตายหมดเลยนี่หว่า
จริงๆมันไม่ทีเดียวตายแล้วแต่ก่อนอะทีเดียวตายหมดเลย มันไม่ทีเดียวตาย
ไอตัวนี้ก็บาง
ดีแล้ว
เฮ้ย
ไอ้ตัวแม่งบางมาก
ต้องแรงขนาดนั้นเลยเหรอ หน้าที่วิ่งเก็บเงินมา
นี่บูเดนยังลดราคาเลย
เออมีหกหมื่นแล้ว
เราทำบ้านกัน
เฮ้ยจริงๆแล้วเราถือ sniper ด้วยเลยมันก็ดูโหดมากเหมือนกันป่าวะนี่คือบ้านเราแตกแค่สี่อันโดนรู้ป่ะ เสร็จแล้วบ้านซ่อมเสร็จแล้ว easy โอ้โห เลย
Yes บูเดน
wooden รัวๆ wooden รัวๆเออดนจะบอกว่าดนขึ้นซื้อไม่ได้แล้วอ่ะดน
เฮ้ยได้คลิปแน่นอนวันนี้ แต่ว่าซื้อไม่ได้แล้วเขา แต่
ดน
<laughs> ไม่ตามเมื่อกี้โอกดไปเยอะแล้ว
คือดน ดนโดนวงเงินจำกัดปะ คือแบบเหมือนหนึ่งตาซื้อได้เท่าไหร่สักอย่างหนึ่งหรือเปล่าวะ
เออ อาจจะเพราะเมื่อกี้ว่าซื้อกระสุนมาเยอะใช่ปะ
เกมนี้มีวงเงินจำกัดด้วยเหรอ
ไออารมณ์รูดบัตรเครดิตแล้วมีวงเงิน
เออ ลูดแล้ววงเงินจำกัดเฉยเลย เปล่าว่าแค่กันคิดว่าจะซื้อ auto turret เพิ่มอีกสักสองอัน
มันไม่ลดราคาหรือเปล่าอ๋อลดราคาอ๋อก็ซื้อดิ
ลดลด แล้วก็มาวางบั๊กบั๊กสี่มุม
แต่ซื้ออันเดียวก็พอปะ
สามอันน่ะเป็นสามแถบแทนน่ะ
เออเพราะว่าไม่งั้นเราจะถืออะไรอะ
อ๋ออ๋อไม่งั้นเลือดจะเหงาถูกต้องปะ
<laughs> ไม่อีกอย่างคือมันไม่โฟกัสตัวอันนั้นอ้วนแล้วอ้วนเป็นคนโฟกัสเนี่ยหรอปะ
อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจ
สิบมันมันไปสามสิบได้ไงวะ ต้องรอเห็นตัวใหญ่ก่อนเพื่อเล่น ให้เขามาเก็บเงินด้านซ้ายหน่อยดิด้านซ้ายเงินเยอะ
ได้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  เฮ้ยมีดูดด้วยตัวดูดตัวดูดอืม
ขวาก็เยอะนี่หว่า โอ้ยิงเอ้าเฮ้ย ชาร์จโคตรเร็ว เมื่อกี้ Ripper ตายของมัน ไม่รู้เพราะว่าอ้วกกับทนายช่วยกันยิงหรือเปล่าก็เลยตาย
เอ่อขวาขวาครับขวา
คือเห็นแล้วเขาโฟกัสอยู่
ขวาเจ็บมาก
ตายหมดขวา
มันยังพาไอ้เนี่ยเราไปอีกหนึ่งอันอีกว่ะ มันยังตีอันสุดท้าย electric เราแตกอีกว่ะ
เด็กชี้
แต่เราต้องซ่อมบ้านหน่อยละอันนี้ อันนี้เราแตกเยอะเลย แล้วก็ landmine วางลงไปเลยก่อนนี้เราไม่ได้วาง
เรื่องไม่ลดราคาก็
ชั้นนอกนะแต่ว่าก็อันนี้ก็เราก็วางชั้นนอกไปเลยเพราะว่าเหมือนป่าตูน่าจะ มีโอกาสตีแตกเข้ามาละ ไป คืนสิบเจ็ดห้าร้อยเจ็ดสิบอ่ะ เฮ้ยอันดูดอันดูดอันดูด
อันดุดนี่ให้ยกเลิกเปล่าวะ
อะไรนะ
อันดุดนี่ให้แปลว่ายกเลิกปะ
อันอันดูดใช่ใช่
Ripper โอ้ย Ripper ไปอย่างเร็วอ่ะโอ้ Ripper บางเลย อะไร
อาจจะ เอาอ้วตายอ้วตายได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวดน
น่าหลายทีแล้ว
ดนเก็บเงินด้วย เก็บแต่ต้องเก็บนิดเดียวพอนะอย่าตายนะ เฮ้ยสวยผ่านแล้วป่ะโอ้โหตื่นมาได้เงิน กลิ่นหอมๆวิ่งเข้าตัวสบาย
พี่ sniper ลดราคาแล้ว
เฮ้ย sniper ลดราคาอีกเหรอน่าสนใจนะเอาไม่ว่าถือด้วยเนี่ย
ราคา เหลือมากกว่านั้นอ่ะ
เฮ้ยห้าร้อยเลยก็ได้โอ้โหรวยอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวอ้วใช้ด้วยไง
โอเคนะ ห้าร้อยเลย <laughs>
เออปื้ยดีสุดในเกมไง
ต้องรีบยิงมากนะตัวใหญ่มาต้องช่วยกัน โอ้ยไปยิงแค่ตรงที่เห็นมันเยอะเกินไปไม่ช่วยเจ็บ
เฮ้ยดูดโอ้เอาดูดต่อด้วยดูดแล้วก็ต่อด้วยดูดแล้วก็ต่อด้วยดูดไงแล้วก็ต่อด้วยดูดอีกอันนึง
ยิงกับตัวใหญ่กัน
น่าเรายิงแต่ตัวใหญ่
ไม่อยากจะเสียเวลา ตัวนี้มันโดนแค่เดียวเฉยๆก็ตายแล้ว
จริงๆโอ้รู้สึกว่าการที่เราอัพ reload มามันไม่ใช่แค่ reload ป่ะเหมือนเราก็ยิงรัวขึ้นด้วยป่ะ
มันเยอะขึ้นใช่ใช่ นี่เขาสถานการณ์เริ่มไม่สู้ดี
ไม่ไม่ยังสู้ดีอยู่โดน
Creeper ไม่มานะเลย
Creeper ตายหมดแล้ว
มัน ตายมีนิดอ๋อ
โอเคจบวัน
เฮ้ยอยู่บนทันวะทันโอเค
จบวันไปอีกวัน นี่ไงลดราคาละแปดหมื่น จบ ปิดจ็อบ
Let's go
โถม ได้แล้วทุกคนเราทำได้แล้ว
เฮ้ยโอซื้อโอซื้อโอช่วยด้วยซื้ออยู่ได้เลยวะ
เอ้ยสวยมากทุกคนวงเงินเครดิตไม่จำกัดโอ
อ้าวจำกัด้แล้ว
แล้วผมต้องซื้ออีกสามร้อยอัน เออก็เล็กห้าหมื่นเดี๋ยวตัดคลิปให้ทุกคนคลิปไปตอนที่ผม ซื้อเสร็จเลย โอเคทุกคนผมซื้อจนเงินหมดละอันนี้คือเงินหมดได้มาทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่ อันน่าจะพอ ไปเราเริ่มสร้างกันได้เลย
น่าจะเหลือเลยแหละเอาจริงๆนะ
ใช่รีมูฟไอ้ป้อมปืนออกไปเลยแล้วก็ค่อยๆวาง
รู้สึกว่าเพราะจริงๆไอเนี่ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น
แล้วเรามีเสาไฟฟ้าช่วยช่วยให้เราหนึ่งช่องไง
เราทำแผนการ จริง
ไปแล้วเราสร้างแบบวนออกเลยนะแบบอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเหลี่ยมออกไปเรื่อยๆ
เออโอเคจะไปเลยเอา
อ่ะแล้วก็สร้างกลับ ไหวชิวอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างบรรจบเออ ไปแล้วก็ตรงนี้อ่ะ เออสร้างไป เราซึ่งเสียเราเสียมาแปดสิบอันแล้วแต่เราได้มาสามวนสี่วน วนต่อไปมันจะนานขึ้นนะเอ้ยมันจะเสียเยอะขึ้นแต่ว่าน่าจะได้อยู่ทุกคน ผมวางตรงหัวมุมไม่ติดแต่ช่างมันนะเอ้ยเดี๋ยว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 ไม่ใช่วางตรงหัวมุมไม่ติดนี่หว่า
ได้เหรอ
วางไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
อ๋อมันวางสุดตรงนี้ป่ะใช่ป่ะ
เออเหมือนวางสุดตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันวางขึ้นได้อีกหน่อยอ่ะอ่ะเราเราวางเราวางให้มันเต็มทุกช่องเท่าที่เกมจะวางได้ก็ได้อ่ะ
เอ้า คิดสูตร เฮ้ยมันได้ไปเยอะอยู่นะ <laughs> มันก็ได้ขึ้นมาเยอะอยู่นะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออมัน มันได้ขึ้นมาเยอะอยู่นะเฮ้ยทุกคนมันมันมีช่องติดอ่ะ มันวางไม่ได้แบบไม่ได้ทั้งโลกว่ะ เอา
แล้วเราดองมาอย่างเยอะเออเขา
เออแล้วเรามีเหลือหนึ่งพันกว่าอันนะคิดดูแล้วกันเฮ้ยแต่ว่าข้างล่างนี่เหมือนจะยังสร้างเยอะกว่านี้ป่ะวะ
ไปหา เออข้างล่างมาได้อีกเนี่ยได้ได้มาอีกติ่งหนึ่งนะ
ได้ไปอีกหนึ่งอันด้วยนะเฮ้ยด้านนี้ได้อีกหน่อย อ่ะงั้นงั้นเราลองแค่นี้ก็ได้แบบไม่เต็มมากก็ได้
<laughs> มันได้มาอย่างนึงแล้วเขาตรงหัวกระพายมันได้มาช่องหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยโดนโดนโดนทำไมพอพอสร้างปุ๊บทำไมมันได้เรื่อยๆวะ
เนี่ยเขา
แบบเห็นมันนี่คือว่าสร้างเพิ่มอีกแถวหนึ่งอะ เนี่ยแล้วอ้วก็ยังสร้างไปตรงนี้ได้อีกแถวหนึ่งเว้ย
เฮ้ยลองปะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยหรือมันเต็มได้เรื่อยๆวะเฮ้ยแต่ว่าเราต้องไปไล่ขอบมาอีกเว้ยไปไล่ขอบมาอีกจากฝั่งไหนสักฝั่งหนึ่งอะมันยังน่าจะยังมีฝั่งที่มันยังกดสร้างได้เว้ย
ใช่ใช่ใช่
เหลือหมดแล้วหมดแล้วเหรอส่วนที่มันกดสร้างได้อะ
อ้าวหมดแล้ว
โอเคน่าจะหมด โอเคแปลว่าสร้างได้ประมาณนี้เว้ยทุกคนเฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอา เอาเนี่ยเห็นว่าแล้วตรงนี้ยังได้อีกเฮ้ยได้ได้ทุกคนอย่างนี้ได้ เต็มเต็มทั้งแมปเต็มทั้งแมปเฮ้ยได้ปะวะ ถ้าอย่างนั้นแปลว่าตรงนี้มันก็ยังได้อีกดิเอา
เอาเอาแล้ว
เอ้ยเอาแล้วความลับของเกม ไกด์เราแบบสร้างมันจะสร้างกินขอบไปได้เรื่อยๆเหรอวะต้องเดินวนรอบสี่เหลี่ยมอันนี้ไปเรื่อยๆรอบๆเหรอ
เฮ้ยแต่มันหมดแล้วนะเขา
เออแต่ของฝั่งอ้วตรงนู้นก็หมดแล้วเหมือนกันเหมือนว่าจะสร้างสุดได้แค่นี้ป่ะวะ
อันนี้ก็หมดละ อ๋อได้แค่นี้
อาจอาจจะได้แค่นี้สูงสุดละ <laughs> เหลืออีกแปดร้อยกว่าอัน
<laughs> เราซื้อมาหายา
คือ พวกเราตอนแรกคิดว่าจะแบบสร้างถึงตรงนี้ไงเพราะว่าพอพอมันเริ่มวนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันจะแบบกินจำนวนเป็นแบบหลักหลักร้อยอันตอนหนึ่งวนใช่ป่ะ เราเลยแบบ ซื้อมาเยอะเกินว่ะ
ไม่ได้อันนี้คือโอ้ลองลบเผื่อแบบลบเราสร้างเพิ่มอะไรตรงนี้
อ๋อเพื่อลบลบลบแล้วเพิ่มได้ใช่ป่ะ
เอออะไรแบบลบข้างในใช่ป่ะเราเพิ่มข้างนอกแทนอ่ะ
เงี้ยเออแล้วแบบได้ป่ะถ้าเกิดแบบสมมติลบลบอะไรแบบข้างในข้างใน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้ลองแล้วโอ้ลองแล้ว
โอเคทุกคนในที่สุดเราก็สร้างเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาลองเล่นด้วยการที่แบบว่าเราวางช่องทุกช่องให้มันเต็มที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ยถึงมันจะไม่เต็มไปถึงขอบแมปสุดก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเราจะมานั่งวาง turret กันซึ่ง auto turret เราก็มีแค่สี่อันนะนะเหมือนจะเยอะใช่ไหมแต่ก็มีแค่สี่อัน แล้วเราวางพอดีด้วยนะ แบบแล้วแบบว่าเหลือเหลือรูปตัว G ของเราไว้อันนี้คือผมทำเล่นๆนะตัว G แบบว่า Gunpowder ไง
แต่เขารู้ว่าตรงนี้ไม่โคตรไม่ปลอดภัยเราควรจะเอาหักออกปะ
สมาร์ทจัดจัด ดนดน รู้ป่ะว่าเราเราต้องยืนแบบยืนยืนยืนเข้ามาอีกหน่อยเออเออเพราะว่าไม่งั้นเราจะโดนดีดออกไปข้างนอก
อ๋อ
<laughs> โดนดีดใครโดนดีดนี่เหงาเลยนะ
เฮ้ย อันนึงนะครับอันนึงครับอันนึงครับอันนึงครับเราควรจะสร้าง electric ปิดตรงนี้ <laughs> แบบเอาตรงนี้ออกปิดแล้ว
ไม่มีไม่มีเงินแล้วไม่มีเงินแล้ว
ไม่ใช่เอานี้มาวางนี้แล้วถอยนี้มาวางอย่างนี้ไง
<laughs> อ๋อ
อย่างน้อยแบบได้ชิมแล้วก็ช่างมันดีก็ฟังไปดิไอ้เหี้ย
เอาเออว่าเอ้ยเออจะได้ปิดอย่างนี้ได้โอเคอย่างน้อย
ข้างในโล่งปะ ข้างในโล่งหน่อยวะเอาข้างในโล่งหน่อยวะ
ข้างข้างในโล่งก็ได้อะข้างในเป็นแลนด์ไมน์ไป
เออ เล่นเอาชีวิตหน่อยเราอยากจะชน
โอเคทุกคนเราน่าจะได้อีกนิดนึงอะ ไปเราจะเริ่มด้วยแบบนี้กันเลยห่วงเลย
จริง
ไปไปเริ่ม
โอเค
เออด้วยพื้นที่เต็มๆของเรา
ไม่เห็น
มองไม่เห็นข้างล่างเอาตรงๆยิงมั่วๆเลยแล้วกัน ยุนยิงเต็มที่โดน
sniper ก็มายิง
เต็มที่ยิงไปเลย บูเดิลเราเริ่มแตกแล้วปัก
อย่ายิงเยอะเกินนะเว้ยกระสุนมันไม่เอาอย่ายิงเยอะเกินกระสุนมันแบบ อย่าลืมเพราะว่าเราไม่ได้ดรอปเลย
โดนโอ้ว่ากระสุนมันไม่พอเราหรอกโดน โดนดูดูไอ้นี่ดิดูดู
เด็ดเอา
บังเกอร์นี่ค่อยๆแตกเข้ามาดิ
ก็ใช้ปืนเหนือโอเคใช้กันไม่ยอมใช้แล้วกันนะ
เออว่ะมี shotgun นี่ว่ะใช่
จังหวะนั่นแหละเขาทำไม
โดนโอซัสสไนแล้วโดน โดนโฟกัสขวาก่อน
กระเด็ดกระเด็ดกระเด็ดโอเคเด็ดให้โอเคเด็ดให้
ได้ได้ได้โอโฟกัสไอตัวยมทูตตัวยมทูต โดนบ้านระเบิดโดนยมทูตยมทูตโดนอย่างน้อยตัวอื่นมันทีเดียวเราไม่ตายเราต้องเอายมทูตออก โอเก็บอมตะโอเก็บอมตะโอเก็บอมตะแทงแม็กหมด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 โดน
ตายแล้ว
เฮ้ยพูดจริงไหมเนี่ย เอาอีกแล้วเหรอเฮ้ยว่าต้องเก็บวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
จริง กระเด็ดเขากระเด็ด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 เขากระเด็ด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 
วิ่งเร็วแล้ว grenade วิ่งเร็วแล้ว grenade วิ่งเร็วโอ้โหวิ่งตามทันอีกเหรอถามจริง
ไม่เป็นไรได้คลิปแล้วเขาจะลงคลิปหน่อยเดี๋ยวไหนปะล่ะ
เออ อันนี้คือสวยมาก สุดยอดทุกคนเฮ้ยจริงๆแล้วตอนที่แบบว่าเห็นบาริ barricade ค่อยๆแตกเข้ามาแล้วแบบถึงตัวเรานี่แอบรู้สึกฟินมากอยู่เหมือนกันนะ
แบบเธอลงเข้ามาดีเนาะ
เออแบบมันค่อยๆแตกเข้ามานี่มันรู้สึกแบบเออฟินอะใช้ได้เลยไอ้ซอมบี้ตัวนี้เดินท่าอย่าง <laughs> เดินท่ามาเออผมเพิ่งสังเกตเกมนี้มันเดินซอมบี้มันเดินท่านี้เหรอวะทุกคนลองดูดิเห็นท่ามันเดินปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ แค่ตัวนั้นที่เขาแค่ตัวนั้นแต่ว่าถ้าดูไอ้สีตัวนั้นเดินไอ้นั้นมัน
อ๋อเออ เดินท่าโคตรทะเลนเลยดูเยาะเย้ย
ไม่ ไอ้ตัวนั้นมันดูนารูโตะเยอะไปแต่เป็นซอมบี้เดินกระเพกกระเพก
อ๋อ
ไอ้ตอนเมื่อกี้วีฟชัวร์ก็รู้สึกได้
โอเค แต่ว่าเราก็ได้ทดลองละ มันสร้างเต็มไม่ได้อ่ะสรุปเลยสรุปก่อนมันสร้างเต็มพื้นที่ไม่ได้มันติดขอบอะไรสักอย่างแบบเกมไม่ยอมไม่สร้างเต็มแต่มันแต่เราพิสูจน์ได้อย่างหนึ่งนะเว้ยทุกคนว่ามันเกิดไม่ได้จริงๆนะแบบใน barricade ของเราอ่ะ
อืม
เพราะปกติมันจะเกิดแบบขอบขอบหน้าจอเลยใช่ป่ะอันนี้คือแบบเลอะมันเกิดแบบเลยขอบหน้าจอเราไปอีกอ่ะ เออแบบเกิดตรงไหนเลยก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้คือแปลว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเกมนี้อ่ะ <laughs> มีซอมบี้เดินมาชนไอ้บังเกอร์เราสายฟ้าแล้วตายด้วย <laughs> โคตรปั่นเลยเออ
ใช่เหรอ
เนี่ยทางซอมบี้ทางขวาเดี๋ยวรอไปดูย้อนหลังก็ได้ <laughs> โอเคทุกคน
โอเค อ๋อผมเห็นแล้วเหรอก็เห็นจาก วี
เออประมาณประมาณนั้นทุกคนนะก็สรุปก็คือได้จริงถ้าเกิดสามารถแบบว่า
ฟิล์มพอดี
unlock ให้มันแบบ สร้างให้ทุกที่อ่ะเราก็สามารถที่จะทำให้ซอมบี้ไม่เกิดเลยได้นะผมคิดว่าโอเคแต่ว่า
ใช่ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเล่นกับใครก็ติดตามรับชมที่ช่อง Gunpaoder เลยบ๊ายบาย